เรามาสรุปวงจร DC motor กันว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่เราจะทำโจทย์ได้หรือไม่ได้ก็คือ เราจำรูปวงจรได้หรือไม่ อันแรกเลยคล้ายๆกับ Gen ก็คือ separately excited เนาะ ก็คืออันนี้ก็จะมีซอสจากภายนอกอีกอันหนึ่ง รูปวงจรของมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ ก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเป็น ขดลวดสนาม อีกฝั่งหนึ่งคือขดลวดอาร์เมเจอร์เหมือนเดิม EA ต่อกับ RA เสมอ นี่ RF LF EA RA โดยอันนี้เป็นมอเตอร์เนาะ EA ตรง EA ต่อเพลาออกมา เป็นโหลด เนาะ จ่ายแรงจ่าย VT เข้ามอเตอร์ อันนี้เป็นวงจร separately แสดงว่าจะมีแรงจ่ายอีกแรงจ่ายหนึ่งเข้ามาเหมือนกัน ป้อนแรงจ่ายมา สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าฝั่งขดลวด สนาม ฝั่งขดลวดสนามเนาะ มี IL ที่มาออกมาจาก VT IA ผ่าน RA IF ที่ออกมาจาก VF แล้วก็ผ่าน RF นี่ ตามนี้ แล้วก็ไปวิเคราะห์วงจร กันเอา ต่อไป Self บ้าง Self excited Self excited ก็แบ่งออกเป็น shunt Series Compound shunt กันก่อน shunt หรือต่อแบบขนาน ก็ จะไม่มีแรงจ่ายจากภายนอกแล้วเนาะ ตรงนี้คือ EA ต่อเพลา คือโหลด EA ต่อกับ RA shunt แบบขนานแสดงว่าขดลวดสนามจะขนานกับ EA มาอย่างนี้ นี่ แล้วก็ต่อ โหลด แล้วต่อแรงจ่ายจาก VT เนาะ อันนี้ RF LF RA กระแสที่ไหลออกมาจาก VT คือ IL ผ่าน RA คือ IA นี่คือสิ่งที่ขนานคือขดลวดสนามจะขนานกับ EA ตรงนี้ ถ้าเราใส่ VF ตรงนี้เราก็จะได้ว่า VF เท่ากับ VT เนาะ ชั้นไปแล้ว ก็ซีรีส์กันบ้าง ซีรีส์ อนุกรม อะไรอนุกรม ก็ขดลวดสนามและอนุกรม กับอันนี้ EA เหมือนเดิม ทำโจทย์ก็วาดรูปเสมอเนาะโหลด EA ต่อกับ RA อันนี้อนุกรมแสดงว่าขดลวดสนามก็จะต่ออนุกรมกับ EA แค่นี้เอง VT IL เนาะ อันนี้ก็ LF ที่บอกไปคือขดลวดสนาม แต่ในหนังสือมันใช้เป็น LS ก็คือ L series R series อันนี้ RA มันแล้วแต่ตัวแปรเราจะแทนตัวแปรอะไรก็ได้เนาะ I S R I A แค่นี้ อันนี้คือขดลวดสนามที่ต่ออนุกรมกับ EA ชั้นซีรีส์ก็เหลืออีกอันหนึ่งคือ compound หรือแบบผสม ผสมก็คือจะเพิ่มขดลวด ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเนาะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทอีกก็คือเอาอันแรกคือ long shunt ก่อน long shunt ขนาน ใกล้ขนานไกล ขนานไกล หน้าตาวงจรมันก็ อันนี้ EA ต่อเพามาเป็นโหลด EA ต่อกับ RA เสมอ อันนี้ long shunt ขนานไกลแสดงว่า เราต้อง ใส่ขดลวดเสริมที่เพิ่มเติมขึ้นมาก่อน ก็เป็น RS กับ LS ที่เสริมขึ้นมา แล้วก็ขนานกับขดลวดสนาม นี่ VT RA RF LF อันนี้ก็คือขดลวดที่เพิ่มมาคือ RS LS เนาะ I IL IF IS IA นี่คือขนานไกล แล้วก็อันนี้คือขดลวดที่เราเพิ่มขึ้นมา อีกวงจรหนึ่งก็คือ short shunt ขนานใกล้ ก็คือมีแรงจ่าย EA เหมือนเดิม แรงดันภายในแรงจ่ายแรงดันภายในเนาะ โหลด ต่อกับ EA เอ้ย EA ต่อกับ RA เสมอ ถ้าอันนี้ขนานใกล้ขดลวดสนามก็จะมาขนานใกล้ๆกับ EA อย่างนี้ นี่ VT RS LS RF LF RA IL IS IF IA ตรงนี้คือไม่ใช่สิ ตรงนี้คือขนานใกล้ อันนี้คือขดลวดที่เพิ่มขึ้นมา นี่คือสรุปวงจรเนาะ รูปแบบวงจรทั้งหมดที่มีอยู่ใน DC motor จบแล้วสำหรับบท DC motor มีแถมอีกนิดนึง ประสิทธิภาพไหมแถมประสิทธิภาพหน่อย ประสิทธิภาพ ก็คือ เปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพจะเท่ากับ P out ส่วน P in คูณ100เนาะ นี่สูตรหลักๆ P output จะหาจาก P in put ลบ P loss เราเริ่มต้นด้วย P in เหมือนเดิมดีกว่าจะได้ไม่ สับสน เหมือน DC gen เนาะ P in เท่ากับ P out บวก P loss total ถ้าเราทำโจทย์บ่อยๆ เราจะรู้ว่า P input อะเราจะหาได้จากฝั่ง input ใช่ไหมคือ VT IL ดังนั้นเราก็จะหา P out จาก P in ลบ P loss total นั่นเอง สำหรับ DC gen อะเรารู้ P loss ใช่ไหม เราก็หา P in แต่นี้ เรารู้ P in หา P พูดผิด สำหรับ DC gen เรารู้ P out เรารู้ P out ก่อนแล้วเรามาหา P input สำหรับ DC motor เรารู้ P in ใช่ไหมล่ะ เราก็มาหา P out แล้ว P loss total หาจากอะไรล่ะ Total หาจาก P copper อันนี้คือสิ่งที่มีทุกวงจรเลย P copper P ขดลวด บวกกับ P ที่โจทย์ให้มา ก็คือโจทย์ให้อะไรมาก็มาบวกเพิ่มเนาะ ก็ตามนี้ เสร็จแล้วสำหรับสรุป DC motor สำหรับวิชา Machine สีแดงเลยกัน ออกอะไรบ้าง อาจารย์บอกว่าปรนัย 60 ข้อ อัตนัย 4 ข้อ เนาะ 60 ข้อนี้กว อ่านตอบ คือแบบอ่านปุ๊บตอบปั๊บ อ่านปุ๊บตอบปั๊บเนาะ อ่านแล้วตอบ อ่านตอบ ส่วนอัตนัย ถ้าเป็นของอาจารย์เผด็จ อาจารย์บอกว่าจะง่าย คือเรียนเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้น อาจารย์บุญเรือง แล้วแต่เวรกรรม <laughs> เนาะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ออกง่ายที่สุดที่เคยออกมาแต่น่าจะยากพอสมควรเลย เพราะดูจากการสอนที่ไม่ค่อยโอเคเนาะ แต่ทั้งหมดนี้ 2 ชั่วโมง 100 ข้อ เอ้ย ไม่ใช่ 100 ข้อ 40 คะแนน เนาะ ส่วนถ้าเผื่ออาจารย์เผด็จจะมีอะไรมาให้หรือแนวข้อสอบอะไรก็ติดตามได้ในกลุ่ม Facebook เราเนาะ เดี๋ยวก็มีคนบอกแหละ แล้วก็ถ้าเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมก็จะอัดวิดีโอเพิ่มเติมให้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก เราใกล้จะสอบสัมภาษณ์อังกฤษแล้วเนาะ ก็ขอฝากเพลงสากลสักเพลง ก็คือ Gorgeous Taylor Swift